สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ นะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 ตัวนะครับ เวลาที่เราจะกดสมัครไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิม ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ แล้วก็เน็ตแต่ละตัวนะครับ บางคนก็อาจจะได้ บางคนก็อาจจะไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันตรงโปรโมชั่นซิมของเราหรือเปล่านะครับ เราต้องลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเน็ต 1 จิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ตัวที่2ครับ ดอกจัน 900 ดอกจัน 3510 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต 1 จิกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ตัวที่3นะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 36 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต 10 จิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 30 วันเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวที่4นะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 38 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น 10 จิก แล้วก็ใช้งานได้ 30 วันเหมือนกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจัน 555 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเน็ต 500 MB นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ 1 วันนะครับ นี่นะครับก็ให้เราลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ